อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับสารคดีชุด ลุ่มน้ำอเมซอน นี่นะครับผมก็ได้มาตามหานกชนิดหนึ่งที่หายากมาก ซึ่งสาบสูญ ไปจากประเทศ แอฟริกาใต้นานแล้ว ปัจจุบันณขณะนี้เรามาพบอยู่ที่ ตำบลสิงโตทอง คลอง 19 มาเจอรังนกรังหนึ่งมีความแปลกประหลาดมาก มันมีไข่ นะมันมีไข่
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
ทั้งเล็ก ทั้งไข่ใหญ่ ไข่น้อยนะครับ ไม่ทราบว่ามันคือนกอะไร แปลกมากนะครับแปลก แปลกจริงๆ รังนี้ถูกพบอยู่ในบริเวณป่าค้าหลังบ้านพี่ชัย นะครับนี่ดูบริเวณรอบๆ นะครับ นี่ครับทีมงานของช่างภาพและบรรยายเสียง
อันเนื่องมาจากแอบตำรวจมาเจอรัง
ครับ การจะทำสารคดีนี้ต้องแอบอย่างยุ่งยากมากนะครับ นี่รังนกนะครับ แปลกมากๆอืม
ตกใจเลยวิ่งหนีตำรวจเนี่ย
<laughs> นี่นะครับคือไข่ที่มีความเล็กมาก
แล้วก็ใหญ่มาก
แล้วใหญ่
เหลือใหญ่
เอ่อครับก็คงจบแค่นี้ครับเพราะเวลาหมดจะมีการถ่ายทอดฟุตบอลด้วยนะครับคืนนี้
ก็ต้องกล่าวคำว่าวัสลาม ขอบคุณครับ